Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride a one horse open sleigh. Hey! อะลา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  อะลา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  ร้องถูกหรือเปล่าเนี่ย มากันแล้วจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ มาพบ มาเจอกับแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้ว ทุกคนเริ่มต้นมาก็มีเสียงเพลงแบบนี้แล้วก็ด้วยบรรยากาศแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่า อยู่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะนะคะคริสต์มาสกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้นะคะ อีกไม่กี่วันนะคะ ช่วงนี้ก็ไปทางไหนก็จะสีสันของคริสต์มาสนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาช้อปปิ้งนะคะมาช้อปปิ้งนะคะใน ห้างแห่งหนึ่งนะคะที่เขานะคะเอาสินค้านะคะเกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะมา วางนะคะมาวางเราก็มาชมนะคะมาดูกันนะคะของตกแต่งคริสต์มาสสวยๆนะคะ ทุกคนเยอะแยะมากมายเลยค่ะนะคะ ดูกันไปเพลินๆนะคะ หลายสิ่งหลายอย่าง ละลานตามากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ของประดับเกี่ยวกับ ต้นคริสต์มาสนะคะ หรือของประดับในบ้านนะคะ หรือว่าของประดับบนโต๊ะอาหาร เพราะว่านะคะเดี๋ยวจะ มีการ รับประทานอาหารกันนะคะ บนโต๊ะอาหารก็จะมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีของขวัญนะคะสำหรับที่เราจะซื้อนะคะไปฝาก ใครนะคะไปเป็นของขวัญวันคริสต์มาสมีเยอะแยะมากมายสาธยายไม่ถูกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราดูกันไปเพลินๆเลยค่ะนะคะ ในโซนนี้ดูโอ้นี่ก็น่ารักมีน้องนกฮูกด้วยนะคะนกฮูกขาว <laughs> นกฮูกใช่ไหม ตรงนี้ก็สวยๆต้นไม้ต้นคริสต์มาสเขาทำ เหมือนจะเป็นจากอลูมิเนียมหรือยังไงคะทุกคนนะประมาณนี้เนาะเราก็เดาเอานะคะ นี่มีแบบว่าเป็นกองไฟแบบว่าของปลอมนะคะ ของปลอมแต่ทำเหมือนจริงมากนะ สวยงามค่ะเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกซื้ออะไรละลานตาไปหมดนะคะดูอันนั้นก็สวยอันนี้ก็สวยนะคะ สุดท้าย <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือไปหรือเปล่านะคะ <laughs> บางทีก็นะคะมาดูเพลินๆนะคะ ทุกคนมาดูเพลินๆออกบ้านมาหาดูนั่นดูนี่ นี่ อันนี้ก็เป็น ซานตาคลอสนะคะ กับน้องกวางเรน dear เทศกาลคริสต์มาสก็เป็นเทศกาลแห่งความสุขเนาะนะคะ บวกบวกใกล้เข้ามาปีใหม่พร้อมเลยนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะคะ เป็นเวลาของครอบครัว เป็นเวลาของของขวัญ ช่วงนี้ของขวัญก็จะขายดิบขายดีนะคะ อันนี้เป็นบ้านนกนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบว่าเขาจะเป็นร้านพันธุ์ผักร้านต้นไม้นะคะทุกคนต้นไม้ดอกไม้นะคะ แต่เวลาช่วงเทศกาลต่างๆ เขาก็จะเปลี่ยนของมาวางนะคะ ให้เข้ากับช่วงเทศกาลตอนนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสก็จะมีของคริสต์มาสมาวางนะคะ แต่ร้านตรงนี้จะเป็นร้านขายต้นไม้ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมในโซนของต้นไม้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต้นไม้ดอกไม้นะในเมืองหนาวนะคะเขาจะมีทั้งของเมืองหนาวของเมืองร้อนนะคะ บางอย่างนะคะ <laughs> แต่ก็ไปดูกันเพลินๆนะคะ ตอนนี้ดูโซนของคริสต์มาสกันไปนะคะ สวยงามมากๆ เอาละค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ